โรงเรียนบ้านโซง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 5 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านโซง ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และการจัดการขยะที่โรงเรียน เมื่อปี 2565 มีกระบวนการในการบริหารจัดการ ด้านการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในโรงเรียน โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ผู้บริหารได้มีการประชุมวางแผน ร่วมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มอบนโยบายและประกาศมาตรการการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน เพื่อเป็นกรอบแนวทาง ให้ครูและนักเรียนได้ถือปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันอย่างเป็นระบบ นำไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการดำเนินกิจกรรมลดการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในโรงเรียน ดังนี้ ครูและนักเรียนทุกคนดำเนินกิจกรรมตามประกาศมาตรการของโรงเรียน ผ่านการดำเนินงานกิจกรรม ปิดฉันเมื่อเลิกใช้ กิจกรรมพักเที่ยง ปิดไฟ ปิดพัดลม กิจกรรมห้องเรียนสีเขียว และมีการใช้แอปพลิเคชัน eGasTown ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นการปลูกฝังทัศนคติในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีความตระหนักถึงความสำคัญของการใช้พลังงานทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ผ่านการบริหารจัดการพลังงานภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ นำไปสู่การลดการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเป็นรูปธรรม ด้านการจัดกิจกรรมจัดการขยะภายในโรงเรียน ครูผู้รับผิดชอบโครงการ กลุ่มนักเรียนแกนนำ และสภานักเรียน ได้มีการประชุมวางแผน เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการให้เป็นกิจวัตรประจำวัน โดยยึดหลัก 3R ดังนี้ กิจกรรมขยะนี้พี่ขอนะ กิจกรรมแยกก่อนทิ้ง กิจกรรมปุ๋ยวิเศษ เพื่อใช้ในแปลงเกษตร และนำเศษอาหารไปเลี้ยงสุกรภายในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน ผลที่เกิดขึ้นและภาพความสำเร็จในการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านโซง สามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้มากถึงร้อยละ 43.48 จากปี 2563 นักเรียนทุกคนมีความรู้ และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานอย่างประหยัดและรู้คุณค่า มีการจัดการขยะจากต้นทางไปสู่ปลายทางอย่างเป็นระบบ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้ โรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินกิจกรรมผ่านทาง Facebook Fanpage ห้องเรียนสีเขียว โรงเรียนบ้านโซง เพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินงาน และสามารถเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์พลังงานอย่างเป็นรูปธรรม และยั่งยืนต่อไป